ไอเออไอ ต้องเบียร์ด้วย
ล็อกไว้นี่หว่า มสามมสามที หันมองทางนี้ค่ะฉันทวัฒน์อ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะให้ดูรถน่ะ เยอะแยะเลยเขาอยู่กับเราหนึ่งคืน
คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน แต่ความหมายนั้นมากเกินคำอื่นใด อุ่นความรักอิ่มน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้ ใครหนึ่งคนอยู่ในใจฉัน สุขทุกข์นั้นแม่ไม่เคยไกลสักที คำพร่ำสอนเพลงแม่เคยกล่อม ลูกนั้นจำได้ดี กราบตักนี้ที่เดิมแม่เคยกล่อมน้อง กราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อน คำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำแม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน กราบแทนคุณแทนรักที่หง ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำแม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้
ครับผม อ่าแล้วถึงคุณลุงจะสกปรกแต่คุณลุงใจดี พี่เอกมองมองกล้องนิดนึง
เอาไปหยอดกระปุกนะคะ
ห้ามแท้กินนะจนหนูอายุยี่สิบแค่มา
ไปเก็บไว้นะคะ อยากได้กระโปรงอ่ะถอดมาดูหน่อย ถุงพลาสติกโอ้โหนักร้องได้ตั้งร้อยหนึ่งแน่
ทีเขา request มาเขาชอบนักร้องไปเดินมาเลยลูกเดินมาเลย
มาลูกมา ชอบนักร้องเป็นยังไงวะ ปกติมันเป็นมาลาย
ฝังใจอะไรวะเนี่ย
ก็มีพี่กับน้องที แล้วก็เอสนะครับสามคน ได้เดินทางมา แต่จะต้องบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วจุดหมายเราไม่ได้ไม่ใช่ตรงนี้ เนื่องจากว่าจากที่เราเราดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เราทราบว่าทางนู้นลำบาก แต่พอเราได้ไปดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่ จนกระทั่งจนกระทั่งเราเรามาขับรถผ่าน ทางด้านเกิงกเวียกำลังจะผ่านทางเข้าหัวโรงเรียนแล้วล่ะ ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นกระแสจิตของน้องๆหรือของคุณครูไม่ทราบนะครับ ก็ช่วยดลบันดาลใจให้เราเลี้ยวเข้ามา ก็เลยบอกกีว่ากีเราจะเลี้ยวดีไหมกีบอกว่า เออก็ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะแต่ผมผมเท่าที่ผมทราบดูเนี่ย ก็ผมเห็นว่าเจริญแล้วนะครับ แต่เราก็เอาไหนๆมาแล้วก็ไหนๆก็ผ่านแล้วเอาเข้ามาดูนิดนึง จนกระทั่งมาเจอสภาพของโรงเรียนของน้องๆของพวกเราเนี่ย เป็นอย่างที่เห็นนะครับคือจากสิบสองปีที่แล้วกับตอนนี้ ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลย มีเพียงอาคารหลังนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับกับบริเวณห้องน้ำด้านหลังนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่งได้ทราบจากคุณครูนะครับบอกว่า โรงเรียนแห่งนี้เดิมทีเป็นกศนนะครับ เพิ่งจะได้รับ เป็นสพฐก็คือสำนักงานประถมศึกษา เมื่อ เร็วๆนี้เอง คุณครูทั้งสามท่านนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งจะสอบบรรจุได้ แล้วก็โดนย้าย นะครับ โดนย้ายจาก เขาส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามาที่ตรงโรงเรียนนี้ พอเรามาเห็นความตั้งใจของคุณครูครับคือพอมาถึงแล้วก็เลยเรามาพูดคุยกับคุณครูเนี่ย ก็พอจะทราบได้พอจะ ความรู้สึกอย่างอย่างได้เลยว่าคุณครูเขามีความตั้งใจจริงที่จะทำตรงนี้ให้เด็กๆจริงๆซึ่งซึ่ง พวกเราสัมผัสได้นะครับ ก็เลยคิดว่า โครงการที่เราจะทำในวันแม่ เดิมทีที่จะไปทางทางทิศที่ล่างนะครับก็เลยขอบอกว่า เราขอมาตรงเรียนนี้แทนละกันนะครับ นี่ก็เลยเป็น เหตุนี้นะครับที่ที่พวกเราชาว Suzuki Family Club ถึงต้องมานะครับ ช่วงนี้น้องๆให้น้องๆพักทานข้าวดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวพวกผมจะได้ช่วยกันเอาของลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอีกอีกหลายหลายรายการอยู่เหมือนกัน
สวัสดีเป็นภาษาพม่าสิ
เรากำลังสบายมากัน